สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาไปเปลี่ยนหัวพิมพ์เครื่องปริ้นกันนะครับทุกคน เครื่องปริ้นเตอร์บาร์โค้ดนะครับ นี่นะครับ เราก็แกะออกมาแบบง่ายๆเลยทุกคนนะครับ ก็จะมีล็อกอยู่นะนี่ นะครับ จากนั้นทุกคนก็แกะฝาครอบตรงนี้ออกนะ ครับ นี่ครับ แกะออกง่ายๆครับ จากนั้นก็ดึงแจ็คนะครับ หรือว่าสายแพรตรงนี้ออกนะทุกคนนะ นี่ครับ แกะออกง่ายๆเองครับผม ถอดสายกาว จากนั้นก็หัวปริ้นนะครับ หัวพิมพ์นะครับ ที่ใช้ได้นะครับ นำมาเปลี่ยนใหม่นะครับ เสียบเข้าไปลักษณะเดิมนะครับ ครับ จากนั้นทุกคนนะครับ ก็นะครับ นี่เอาฝาครอบกลับมาเหมือนที่เดิมนะครับ ก็กดให้เข้าลงล็อกของเขานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำหัวพิมพ์กลับไปสู่ที่เดิมนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีล็อกของเขาอยู่นะ ง่ายๆนะทุกคนนะ ครับ ก็ นี่นะครับ ก็ง่ายๆเองครับทุกคน เปลี่ยนเขาออกแบบมาให้เปลี่ยนง่ายมากนะครับทุกคนนะครับ นี่เราก็กดลงไป ให้ตรงล็อกของเขาแค่นั้นเองครับ เรียบร้อยครับทุกคน นี่นะครับ จากนั้นก็นำผ้าหมึกของเรามา สู่ตำแหน่งเดิมนะครับ โอเคครับ นี่ครับ อาการของเขาเป็นเส้นแบบนี้นะครับทุกคน นี่ครับ หลังจากเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยครับ สวัสดีครับ